ผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องธาราหิมาลัยซึ่งในวันนี้จะมีฉากที่นักแสดงในเรื่องต้องขี่รถ ATV และเนื่องจากงานนี้มีแต่นักแสดงวัยรุ่นหนุ่มสาวงานนี้จึงผ่านไปได้โดยราบรื่น คือ ติดลมกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ พี่คะ ช่างเป็นการถ่ายทำที่ราบรื่นมากเลยค่ะแฮ่ คุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่องของการติดลมแล้ว ฉากการขี่ ATV นี้ก็ไม่มีปัญหาอื่นใดอีกเลย เฮ้ยตายตาย นอกจากปัญหาว่าเมื่อลงจากรถ ATV แล้วนักแสดงจะกลายเป็นคนขาทาง เท่านั้นเอง คุณผู้ชมค่ะเพื่อรักษาไว้ซึ่งสรีระของนักแสดงผู้กำกับอย่างพี่หนุ่มกฤษจึงต้องเปลี่ยนใจ ถ่ายหลอกโดยใช้การขี่คอทีมงานแทนการขี่รถ ATV ท่ามกลางความยินดีของนักแสดง กรี๊ดสักขนาดนี้ มาคะ เจ๊เชื่อแล้วค่ะว่าหมาก ยินดีมาก